โอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับก็อยู่กับผมช่อง udomsak Zสี่ร้อย นะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดนะครับ ว่าจะเดินทางขับรถเล่นสักหน่อยนะครับ ไป วัดหลวงพ่อ ปลดหนี้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันแพงครับแต่เราก็ไม่หวั่นครับผม เราก็จะไปกันเหมือนเดิมเดี๋ยวก่อนอื่น ลืมจับ จี พี เอส <laughs> ต้องตาม จี พี เอส ครับช่วงนี้ ไม่รู้จักสถานที่ เห็น ดังใน TikTok นะครับ ก็เลยว่าจะไปกราบสักการะท่านหน่อยนะครับ วัด ห้วยน้ำซับ จังหวัด ฉะเชิงเทรานะครับผม ก็คืออยู่ อ่า ไม่ไกลจากตัวบ้านนะครับวันนี้ตอนนี้เราก็ แวะเติมน้ำมันอยู่ครับปั๊มแถวบ้านนี่นะครับ ราคาน้ำมันช่วงนี้ก็แพงครับ วันนี้เราจะไปทริปเติมน้ำมันครับทริปธรรมดาธรรมดาเติมแค่น้ำมันพอ โอเค พร้อมแล้วเราก็ เดินทางกันโลด เอาทำไม อืม โอเค พร้อมแล้วเราก็เดินทางกันนะครับ วันนี้ก็อยู่ปั๊มปรอต่อทอ ระยะทางก็ประมาณเก้าสิบสองกิโล ก็ไม่ไกลครับ ขอแค่ใจถึง ระยะทางไม่ใช่ปัญหา อัดน้ำมันไว้เต็มถังครับไปเลย อ่าเป็นทริปน้ำมันถังเดียวครับ หนึ่งถัง จะขี่ได้กี่กิโล เหมือนที่เขาทำคลิปกันนะครับ <laughs> แต่ว่าเรา ดูใน จี พี เอส ก็เก้าสิบกิโล โอเคเดี๋ยวตัดภาพไปบรรยากาศช่วงหน้าเลยแล้วกันนะครับเดี๋ยวขออนุญาตขับรถก่อนนะครับผม โอ้ยเหมือนฝนจะตกเลยว่า ครับเราก็เดินทางมา น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะครับเหลือระยะสามสิบแปดกิโลนะครับ ก็เมื่อกี้ก็เจอฝน บรรยากาศดีครับมีฝนมีเย็น ตอนนี้ก็ ฝนเริ่มหายไปแต่ว่าฟ้าก็เริ่มมืดนะครับ ฟ้าก็เริ่มมืด แต่ว่าโดนฝนเราก็ไม่ได้เปียกนะครับ เรามามันตกปล่อยๆแล้วน่าจะตกหยุดไปแล้ว เดี๋ยวเรามาเดินทางกันต่อครับแต่ว่าถนน ถนนเขาสวยดีครับขับรถสบาย ถนนสวยมากครับสองข้างทางโอ้โหดูดิ บรรยากาศดีครับ เราเหลือระยะทางตอนนี้ สามสิบหกกิโล แล้วขับมาแล้วตอนนี้ห้าสิบห้ากิโลนะครับ ก็คือรวมออกจากบ้านมาแล้วนะครับกดจากปั๊มน้ำมันมาเลย บรรยากาศฝนตกเพิ่งหยุดนะครับ ก็จะเย็นๆหน่อย โอ้โห เจอน้ำ เดี๋ยวขอจอดแป๊บหนึ่ง เอายังไงดี เธอป้ายทะเบียนลงมะ
ฮะ
เอาป้ายทะเบียนลงไหม
เอาลงดิ
มันดีดนะ ไป
บ่เคยได้เห็นถ่ายรูปเสียงงามๆกับเขาจักเที่ยหรอกเนาะ
<laughs> ไป โอเค ฝนตกครับ วิถีไบเกอร์ดีดครับหลังดีด
ดีนะที่อยากใส่กางเกงสีอะ
โอเค เจอหลายรูปแบบครับวันนี้เจอฝนครับ ออกเที่ยวทีไรปุ๊บ แบบนี้ตลอดครับฝนตก เปียกตลอด โอ้โห เจอฝนครับท่านผู้ชม เยอะ ออกทริปทีไรฝนตกทุกทีครับ อือหือ อือหือ มีที่จอดไหมเนี่ย โอ้ย โอเคเดี๋ยวขอขับรถก่อนนะฝนตกครับ
ก็เอาสิ
โอเคนะครับก็ หลังจากเมื่อกี้ขออนุญาตขับรถ ฝนตกนะครับ ตอนนี้เราก็อีกประมาณ สองกิโลนะครับเราถึงจุดหมาย อีกประมาณสองกิโลนะครับเราถึงจุดหมายนะครับ โอ้โห ว่าจะไม่ได้ทำคลิปแล้วครับ ฝนตกครับโอ้โหมาแบบชุ่มฉ่ำเลย ตอนอยู่บ้านแดดนะครับแดดแบบโอ้โหเปรี้ยงเลย ตอนนี้เราก็ จับ จี พี เอส มานะครับเหลืออีก สองจุดเจ็ด กิโลนะครับแต่ว่าตอนนี้ฝนก็เริ่ม หยุดไปแล้วนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่าทางเข้าวัดจะอยู่ที่ไหนนะเอาเอาเอา รถเยอะนะครับรถค่อนข้างที่จะเยอะครับ แต่ว่าถนนก็ การขับขี่ก็ถือว่าโอเคนะครับ บรรยากาศธรรมชาติดีมากครับ ทำ ก็คือเราขับรถมาเมื่อกี้นะครับตอนแรก แต่ว่าเสียงลมก็จะแรงๆหน่อยนะครับ ตอนแรกทำคลิปมา แดด แล้วก็ฝน ทางเข้าวัด ทางเข้าวัดอยู่ไหนอ่ะ เขาติดติ๊กเกอร์เอ้ยติดป้ายว่าทางเข้าวัด ตอนนี้ก็ ดูเหมือนว่าคนที่เข้ามาสักสักการะนะครับก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ว่ามีสองล้อเราก็แค่นี่แหละ <laughs> คันเดียวเปียกครับเออไม่ได้มาคนเดียวด้วย มากับ แฟนนะครับ อึดอึดอึดเบรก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  โอเคจะถึงทางเข้าวัดแล้วนะครับ ขอบคุณครับพี่ๆที่ใจดี โอ้โห รถติดยังนี่เลยเธอ รถติดยันนี่เลย รถติดยันนี่เลย ดูดิครับตอนนี้โอ้โห อ๋อไม่ใช่ เหมือนเขาทำทางสำรองไว้นะ นี่ ที่วิ่งไปนี่ โอเค ตอนนี้เราก็ ถึงเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ๋อด้วยการ ขับขี่รถแบบทุรักทุเล โอ้โหคนเยอะครับดูบรรยากาศรถแบบแน่นๆ นี่เจดีย์
นี่ขนาดวันจันทร์นะเนี่ย
วันนี้เราเลือกมาเป็นวันจันทร์นะครับ ก็ เยอะมากโหดูคนดิ
โอ้โห
เดี๋ยวเราต้องหาที่จอดรถครับเพราะว่าตอนนี้ รถเยอะมากครับแล้วก็คนเยอะมาก โอ้นี่นะครับ คนเยอะแล้วก็ พี่มอเตอร์ไซค์จอดไหนได้ครับ ขับได้ใช่ไหม ขอบคุณครับ โทษนะครับ ไปไหนวะเนี่ย โอ้โห ดูบรรยากาศครับ คนเยอะมาก แล้วเขาก็บอกให้เราเข้าเข้ามาข้างใน แต่ว่าที่จอดรถตรงไหนวะ ไอ้เหี้ย เอาตรงนี้ละกัน โอ้โห เช ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับ แต่ว่า คนค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แต่ไม่ไม่รู้ว่าจะได้เข้าไปคิวไหน โอ้โห ดูหลัง โอ้โห ดูสภาพครับ ฝนตก โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้สภาพรถเราก็ เละ แล้วก็คนก็เยอะมากนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมาฝากครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็ถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราดูบรรยากาศภายในวัดนะครับ อันนี้ก็เป็นวิหารหลวงพ่อปลดหนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเจดีย์ ครับ เจดีย์ แล้วดูคน คือตอนนี้ เขาเชื่อว่า ดอก
มันมีแค่ห้าแฉก
เก็บดอกเข็มห้าแฉกนะครับ แต่ว่าไม่รู้ว่ามันคือความเชื่ออะไร ดูคนครับ บรรยากาศคนเยอะ ก็บรรยากาศตอนนี้ผู้คนเยอะแยะไปหมดเลย ก็คือตรงพระวิหาร ตอนนี้ ผู้คนเต็มเลยนะครับ แล้วไม่รู้ว่าเราจะได้เข้าไปหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก่อนที่เราจะเข้า เราต้องไปบูชาดอกไม้ตรงนั้นก่อนนะครับ ไปบูชาดอกไม้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปไหว้ตรงนี้
โอ้แสดงว่าอีพอมีแสดงว่า
อันได้ก็ถึงว่ามันหายากแล้วงวดที่แล้วผมขี่รถผ่านซื้อผมก็ได้เก็บมา
โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นความเชื่อของทางวัดนะครับ ถ้าเก็บได้ ดอกเข็มห้ากลีบนะครับ ตอนนี้เราก็เก็บได้ไปแล้วสามดอก จะมีโชคนะครับ เขาว่าจะมีโชค คือตอนนี้เราเก็บได้แล้ว สามดอก แต่ผมไม่ได้เก็บหรอก เขาเก็บ <laughs> แล้วก็ฝนก็มีฝนตกลงมาด้วยนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศอีกนะครับ ก็คือตอนนี้ผู้คนกำลังหากัน ก็คือมีทุกจุดนะครับ มีทุกที่เลย เขาว่าถ้าเกิดว่าเก็บได้แล้วจะได้ปลดหนี้ ก็คือจะได้มีโชคมีลาภนะครับ เงินทองไหลมาก็คือให้เก็บไว้ในกระเป๋า ตอนนี้เราก็เก็บได้มาสามดอกนะครับ แล้วก็ฝนก็ลงเม็ดตกอีกแล้วนะครับ <laughs> เมื่อกี้มาก็ตก ตอนนี้ก็เอาอีกแล้ว เริ่มลงเม็ดอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวชมบรรยากาศอีกต่อไปนะครับ